คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ เรื่องเหนือธรรมชาติ และเหตุการณ์ชวนขนลุก อาจมีเนื้อหาที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว และไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณพร้อมแล้วปิดไฟ ห่มผ้า แล้วมาเข้าสู่โลกของ คืนนี้ต้องหลอน กันได้เลย
โรงพยาบาลบีลิต สถานที่แห่งอดีตที่เต็มไปด้วยความหลอนและความน่าสะพรึงกลัว โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนี และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ มันเคยเป็นสถานที่รักษาคนไข้ แต่วันนี้กลับกลายเป็นที่หลอนที่หลายคนไม่กล้าก้าวเท้าเข้าไป นี่คือเรื่องราวของโรงพยาบาลร้างบีลิต ที่ความหลอนในอดีตยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในทุกมุมมืดของมัน โรงพยาบาลบีลิตถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ในเขตบีลิต ใกล้เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี โดยเดิมทีโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยที่มีโรคปอดจากสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ต่อมาในช่วง สงครามโลกครั้งที่ สอง มันถูกใช้งานโดยทหารเยอรมันและกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความเจ็บปวด หลายคนเชื่อว่าโรงพยาบาลนี้ยังคงเป็นบ้านของวิญญาณผู้เสียชีวิตจากการรักษาที่ไม่สำเร็จ หรือแม้กระทั่งทหารที่ต้องมาสูญเสียชีวิตในช่วงสงคราม บางคนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงฟุดฟ้าจากห้องต่างๆ แม้ตอนนี้จะไม่มีใครอยู่แล้วก็ตาม ที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต ตอนนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่สะท้อนถึงความสูญเสีย และความเจ็บปวดที่ไม่เคยจางหายไป ใครที่เข้าไปในโรงพยาบาลนี้ในตอนกลางคืน มักจะบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินตามหลัง หรือเสียงกระซิบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร หลายคนที่เคยเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลบีลิตกลับออกมาพร้อมกับความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้บางคนบอกว่าได้เห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวเองในห้องต่างๆ และบางครั้งยังมีเสียงประหลาดดังมาจากห้องที่ถูกปิดตายมานาน โรงพยาบาลบีลิตไม่ได้เป็นแค่สถานที่ร้าง แต่เป็นสถานที่ที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงอยู่ วิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้ และบางครั้งพวกเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่ในที่แห่งนี้ รอคอยใครสักคนที่จะมาเปิดเผยความลับของพวกเขา โรงพยาบาลบีลิตอาจจะถูกทิ้งร้างไปแล้ว แต่ความหลอนจากอดีตยังคงหลอกหลอนในทุกมุมมืด เราจะยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเรา และบางที เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในที่นี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ คุณคิดว่าโรงพยาบาลบีลิตยังคงมีอะไรซ่อนอยู่ในมืดมิดเหล่านั้นหรือไม่ หรือบางที สิ่งที่หลอนที่สุด อาจจะไม่ได้มาจากอดีต แต่มาจากสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ อย่าลืมกดติดตาม คืนนี้ต้องหลอน และมาร่วมค้นหาความลับในทุกคืนที่เราจะเล่าให้คุณฟัง ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับ สยองขวัญ และปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่อง คืนนี้ต้องหลอน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกที่เรานำมาฝากกันทุกคืน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย เพราะ เรื่องบางเรื่องอาจทำให้คุณหลับไม่ลง